Mình ngồi lên 40 không sao.
We got our own cart.
Yeah. ตอนนี้เราก็ขึ้นมาโอนกระเช้า โอนกระเช้า <laughs> ไม่ใช่โอนกระเช้านะ กระเช้าของเราเองนะคะทุกคน ข้างในมีแค่2คนนะคะทุกคน ก็คือถ้ามากันแค่นี้ก็แค่นี้ ถ้ามาคนเดียวก็ได้นั่งคนเดียวนะทุกคน โอ้ยคือมันฮารุฮาราบาร์บี้มาก แล้วก็กระเช้าก็ใหม่มากทุกคน ตอนนี้ก็ตื่นเต้นสุดๆเลย There we go สวยงามนะคะ โอ้ย วิวสวยมากทุกคน คือแบบกระเช้าของเขาเนี่ยก็ใหม่มากเลยนะทุกคนนะ ตรงโน้น เอามาจากตรงนี้กันนะคะทุกคน ดูสิ ตอนนี้เราก็จะขึ้นไปแล้วก็เสียวๆนิดหน่อยนะคะ เลขกระเช้า126นะคะทุกคน เอ้ยดู แบบวันนี้อากาศดีแล้วก็ไม่ร้อนมากนะทุกคน I'm sorry I speak a little bit. I just so exciting. โอ้ยขึ้นมาสูงมาก โอ้ยดูวิวแม่น้ำตรงนั้นก็สวยทุกคน ฮัลโหลฮัลโหลบาร์บี้ บัตรที่เราซื้อขึ้นมานะคะ ได้กระเช้าเป็นของตัวเองเนี่ยนะทุกคนก็ 1,200 บาทนะคะ ปกติแล้วประมาณ 1,500 นะทุกคน แล้วทีนี้เขาก็ถามเราว่าเราอยากจะขึ้นเร็วหรือขึ้นช้า วันนี้คนเยอะนะ อาจจะรอหน่อยนะ ถ้าซื้อแค่บัตรละล้านกว่าบาท <laughs> ไม่ใช่ล้านกว่าบาท ล้านกว่าดง ล้านกว่าดงนี่ก็คือ 1,200 นะทุกคน 1,200 บาทนะคะ ประมาณ1ล้านดง แล้วทีนี้เราก็บอกว่าไม่เป็นไร ฉันมีเวลารอใช่ไหม นี่ พอมาขึ้นกระเช้าจริงๆ ไม่มีคนทุกคนก็คือแบบได้นั่งกระเช้าส่วนตัว คือเลิศมาก สำหรับใครที่อยากมาเที่ยว Banahills นะคะทุกคน ถ้าเขาถามว่าอยากจะขึ้นกระเช้าเร็วๆไหม ก็บอกว่าไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าอันนั้นเราจะเสียประมาณ 1,500 บาทเนาะ แต่ว่า อู้ หูเริ่มไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้วทุกคน เราขึ้นมาสูงมาก นั่นแหละ เราก็ไม่ต้องเอาบัตร 1,500 บาทนะคะ ก็คือมีค่าเท่าเดิมทุกคน โอ้ยมันเสียงอะไร ฉันละยัน <laughs> ไปแล้วตอนนี้เราก็จะไปตรงสะพานที่เป็นมืออุ้มสะพานไว้แล้วนะทุกคน เราก็ ชมวิวทิวทัศน์สวยๆไปกับต้นไม้บ้านเขานี่ก็สูงมากเลยนะคะ แต่ว่าผอมๆสูงๆนะทุกคน วันนี้คือตื่นเต้นมากจ้า วันนี้อากาศดีนะคะ เป็นวันศุกร์แล้วก็พรุ่งนี้ก็ฝนจะตกแล้วนะคะ ก็คือบรรยากาศไม่ดีกับการมาเที่ยวแบบนี้แล้วเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือไม่ดี ตอนนี้ก็ต้อง หยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปถึง ปลายฟ้าตรงโน้นแล้วจะถ่ายให้ดูอีกนะคะ มาส่งเจ้าไว้ส่ำนี้ละ ปลายฟ้า ให้เขาพา ยัง โอ้มันสูงมาก โอ้ขึ้นมาสูงมากตุ๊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 กโอ้ scary shaking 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 wow so nice. Soon we gonna be in the end of the highest place here. มีนกอินทรีด้วยนะคน หรือว่าเหยี่ยวก็ไม่รู้นะนู่น It's a hawk. Oh my, the highest place here. Here we go, we go. Oh, this one's scary, love. Oh my god. น่ากลัวมากเลยนะทุกคน คือ มันสูงมาก เดี๋ยวเราก็จะถึงสะพานแล้วนะทุกคน ว่าตรงนั้นสูงที่สุดก็ยังไม่สูงที่สุดนะทุกคน มีสูงกว่านี้อีกที่เรากำลังจะไปถึงเนี่ย This one the highest one for now. อ้าวสุดานโกโต มีเมฆด้วยทุกคนนี่ เบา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  ค่อยๆไป หัวใจจะวาย อันนั้นนกอะไรอ่ะนู่นอยู่เสาไฟไม่ใช่สายไฟเนาะตัวโตมาก ทุกคนแบบนั่งชิล ไม่รู้ว่าเขาชิลหรือเปล่านะเพราะว่า เราก็ไม่ได้เข้าไปดูเฮ้ยตรงนี้มีเมฆด้วยทุกคนเนี่ย ดูทางโน้นจะมองไม่ค่อยเห็นกระเช้านะคะความจริงก็มีสายกระเช้านะทุกคน แต่มองไม่เห็น เพราะว่าเมฆเกาะตัวเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะทุกคน อ้าว Oh, what a rock. Very beautiful. Yes. We gonna be here. ทุกคน ไปในป่าแล้ว นู่ทำไมมันขึ้นแรงอย่างนี้โอ้ยอกอีเป็นจะแตก ช็อก มันสวยมากเดี๋ยวเราจะขึ้นไปท้องสูงๆนั่นเองนะคะแป๊บหนึ่งนะทุกคน What? It's not that long anymore.
You hear that wind?
Yeah. Ooh. We can see the hand there, but it's not clear yet. I hope I make it there before my heart attack.
Do you know how happy I am that it's not a windy weather?
Ooh. Oh, can see all the clouds there. You see? โอ้ยทะเลหมอกทุกคน ทะเลหมอกด้านหลังของเราเนี่ย ว้าว เราขึ้นมาสูงขนาดนี้เลยนะคะเนี่ย โอ้ สวยงาม And I have my own picture here. <laughs> Sorry, but I have to selfie a little bit with ทะเลหมอกเด้อ Love, you in my frame, huh?
Yes.
ทะเลหมอกสวยมากวันนี้ทุกคน เลือกวันไม่ผิดเลยนะทุกคน วันนี้คือแบบ ได้เห็นทะเลหมอก คือ ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ข้างบนโล่งสบาย เราก็จะมาถึงจุดพีคแล้วนะคะ ก็คือ ใกล้จะถึงสะพานมือแล้วนะคะทุกคน มองไปแล้วก็เป็นตาย่านอยู่ละค่ะ เป็นตาย่านดีอยู่ดอก เวลาผ่านตรงเสานี้นะคะ มันจะดังตุ๊ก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 โอ้ย หัวใจจะวาย อ๋อดูทุกคน ทุกคน มันสวยมาก มันคุ้มสุดคุ้มเลยนะคะสำหรับ 1,200 บาทเนี่ย โอ้ อุ้ยดูยอดเขาฝั่งนู้นทุกคน โอ้ดูอันนู้นเมฆเต็มไปหมดเลยอ่ะ ว้าว เราขึ้นมาสูงมากทุกคน Yes เราจะถึง Hand Bridge แล้วนะคะ สะพานมือทุกคน อ๋อ เราก็จะมาถึงส่วนที่สูงที่สุดแล้วทุกคน โอ้สูงมากเลย อุ้ยดูอันนู้นซิมันเป็นยังไง โอ้ my เออ โอ้ดู คนมาถ่ายรูปเยอะมาก เย้
Look at this drop over here.
The highest point. Oh, I don't want to be dropped there. Ooh. Scary, I know. It looks scary. Ooh, can you feel the wind? Here we are. Oh. Yes.